พวกเรานะครับเป็นนักแสดงนำจากเรื่องโปตัวปลอม Me and Who ครับ
Me and Who
สวัสดีครับปาร์คนะครับ รับบทเป็นอาโปและก็ภพธรในเรื่องนี้ครับ
ผมบิ๊กนะครับรับบทเป็นสุริยะสุริยะเดชากรครับ
ครับผมทอมมี่นะครับรับบทเป็นอาชินนะครับ
ครับผมเซ้งวิชัยครับรับบทเป็นอี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมแพนภูมินทร์รับบทเป็นจันจักรครับ
สวัสดีครับ ผมเจ๋งโชติพัฒน์นะครับ รับบทเป็นใต้ล่าครับ
สวัสดีครับ ผมเขตนะครับ รับบทเป็นต่อพงศ์ครับ
อยากให้เล่าเรื่องย่ออีกนิดนึง
โอ้ย
เรื่องนี้พี่ป๊อปปี้ก็เล่นด้วย
เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับผมป๊อปปี้ครับอ่ารับบทเป็นพ่อบ้านฟองซัวครับ
เรื่องอะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธร คือคนเราเนี่ยจะดวงซวยได้มากแค่ไหนแบบลองจินตนาการดูนะครับ คนนี้คือ ทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ดีวันหนึ่งถูกหวย ถูกหวยขึ้นมาดันซวยอีกโดนรถชนเฮ้ยซวยปะปะ เออ แต่ว่าก็ยังมีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับ เขาเนี่ยได้ข้ามโลกมาอยู่ในร่างของเศรษฐีมหาพันล้านเลย ชื่อว่าอาโปเย่ ซึ่งเศรษฐีคนนี้เนี่ยเขาดันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ตอนแรกคิดว่าเอ้ยข้ามโลกมาจะได้ใช้ชีวิตแบบ ลูกคุณหนูหลานคุณนาย มือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรโคชายแต่ว่าไม่ใช่
กระทายอินเพลง
<laughs> ดันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ซึ่งคู่หมั้นเนี่ยก็คือคุณคนนี้
ก็คือผมเองครับ ท่านชายสุริยะสุริยะเดชากรครับ ซึ่งเรื่องมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมมันเหมือนจะแบบโอ้สบายแล้วได้มาอยู่ในบ้านคนรวยทายาทใหญ่โตแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าคุณชายเนี่ยมีความสามารถในการอ่านใจได้ ก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยครับไม่ใช่อโปตัวจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วจับโปได้ตั้งแต่แรก
ซีรีส์ของเรานะครับก็จะเริ่ม on พรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เวลา สองทุ่มตรงทุกวันศุกร์นะครับอ่าสามารถรับชมได้ที่
ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี ก็อย่าลืมเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิก วี ไอ พี นอกจากการดูจะไม่มีโฆษณาคั่นแล้ว ยังสามารถดูได้ สอง ตอนแรกนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด นี้ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ร่วมสิทธิพิเศษ กิจกรรมกับพวกเรานักแสดงอีกมากมายเลยครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับผม
ใช่ครับ
แล้วผมก็ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูแล้วก็ มาดูซีรีส์สบายๆของพวกเรา แล้วก็มีความอรรถรสเยอะสีสันครบรสครับ จะแซบจะหวานจะแบบ comedy ดราม่าเรามีครบรสเลยก็อยากให้ทุกคนมาดูครับ มีเวลาว่างๆแล้วก็มาดูกันนะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครับ